ครับตอนนี้เราก็ มาถึงแล้วนะครับสถานที่ที่เราบอกไว้เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับว่าเราจะมาที่ไหนกันนะครับนี่ก็คือวัดวัดหนึ่งนะฮะที่ มีชื่อแล้วก็
ใช่ครับผม
ใครๆผ่านมาก็ต้องมาสักการะบูชานะครับณที่วัดท่าซุงแห่งนี้นะฮะที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับผม
สวยสดงดงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับว่าในโบสถ์วิหารนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับคุณแม่วันนี้ผมมากับสาวสวยนะครับ <laughs>
เป็นประดับด้วยกระจกทั้งหมดทุกเสาเลยนะครับ
ครับ ใครที่เคยมาแล้วก็คงจะรู้นะครับว่าสวยขนาดไหนนะแต่ที่ใครที่ยังไม่เคยมานะครับเราอยากให้มานะครับครั้งหนึ่งนะครับขอให้ท่านได้มานะครับรับรองว่าท่านจะไม่ลืมแน่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันข้างในนะครับ
เข้าเข้ามาด้านในแล้วรู้สึกโหสวยมากเลย เย็นมากเหมือนเข้ามาแล้วชื่นใจ มาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะพาไป ไปชมด้านซ้ายมือก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาชมฝั่งขวามือที่หลัง บรรยากาศสุดยอดถ้าใครยังไม่เคยมาผมแนะนำครับมาให้ได้ครับ